ผมนายมูฮัมหมัดชาริฟ มะเจ๊งาะ วันนี้ผมจะมานำเสนอคำราชาศัพท์ เสื้อฉลองพระองค์ ช้อนฉลองพระหัตถ์ เข็มขัดรัดพระองค์ กางเกงพระสนับเพลา ประตูพระทวาร ปืนพระแสงปืน มุ้งพระสูท รองเท้าฉลองพระบาท หัวเราะทรงพระ
ทรงพระสรวล ทรงพระสรวล
ทรงพระสรวล
ค่ะ
มีครรภ์ทรงพระครรภ์
ทรงพระครรภ์
นั่งประทับ อาบน้ำ สรงน้ำ ป่วยประชวร
ประชวร
ไปเที่ยวเสด็จพระพาส
ใช่ค่ะ
ลูกเขยพระชามารดา พี่ชายพระเชษฐา
พระเชษฐาค่ะ
พระเชษฐาครับ พ่อพระบิดาครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ